ไล่จากซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาซ้ายไปขวา1 2 3 1 3กดที่เบอร์ปึ้มไม่โอเคได้ดาบมาผมฟันเปี้ยงไปโอ้เข้าด้วยผมท่านผู้ชมโอเค big win มาที่300ครับผมมาแล้วฮะมาแล้วฮะเปิดแรกมาก็ได้สวยครับแล้วเฮือกหมานงานดีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอเค โอเคเลิกหมานยามดีหรือเปล่านะท่านผู้ชมภาษาอีสานนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคผม1 3 1 3ฟันที่เบอร์เปี้ยงมาโอ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความเพลิดเพลินและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแฟนสล็อตกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องนายพลสล็อตนะครับผมอยู่ผมนายพลมาร์ชเมโร่นะฮะวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกมสล็อตนะครับที่มีชื่อว่าโรม่านั่นเองนะครับผมเป็นเกมของค่ายสล็อต XO นะที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับผมก็ขอฝากลิงก์แนะนำเพื่อนด้วยแล้วกันนะผมท่านผู้ชมสำหรับใครที่เพิ่งมารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคผมทุน200 บาทนะฮะ bet ที่12 บาทนะครับผมจะทำกำไรได้หรือเปล่านะฮะจะมีกำไรไหมนะผมท่านผู้ชมโอเคผมเพื่อการไม่เสียเวลานะฮะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะทุน200 bet 12 บาทนะผมไป ยังไงเอ่ย มาโอ้โหเงียบอยู่นะผมท่านผู้ชม โอเคผมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ โอเคผมอ่ะหมุนผมมาที่4 บาทครับ โอ้โหจบไปแบบ ไม่มี combo เลยนะคุณผู้ชมไปครับผมมา โอ้โหเงียบหลายดอกครับผมโอเคองุ่นโลผมมาที่8 บาทครับ โอเคผมไปครับโอ้โหยังขาดทุนยับยับอยู่นะคุณผู้ชมไปครับผม โอเคผมโลครับมาที่12 บาทครับ ตามด้วยแจกันครับผมมาที่20 บาทครับผม ตามด้วยองุ่นก็มาที่4 บาทครับ โอ้โหอีก combo หนึ่งก็ไม่แถมนะคุณผู้ชมโอเคได้มาที่36 บาทได้มา3 combo ไปครับผม มายังไงเอ่ย จะไม่ออกจริงๆหรือเปล่านะฮะ โอเคครับโลองุ่นก็มาที่68 บาทครับ ตามด้วยแจกันครับผมยาวๆครับผมที่24 บาทครับผม องุ่นมาครับมาไหมเรียบร้อยครับผมมาองุ่นต่อครับผมที่8 บาทครับผม โลว่าไงบึ้มมาเรียบร้อยครับผมไม่มานะฮะโอเคได้มาที่100 บาทครับผมท่านผู้ชม โอเคไปครับ ยังไงเอ่ย องุ่นก็มาที่4 บาทครับ ตามด้วยแจกันนะครับผมมาที่4บาทครับผม
จบไปที่8บาท2 combo นะผมไปครับ ไปครับมา โอ้โหก็ยังไม่โดนนะคุณผู้ชมไม้นี้ว่าไงโอเคผมแชร์กันนะมาที่4บาทครับผม ไปครับ แชร์กันนะที่4บาทเช่นเคยผม มาต่อทีละหน่อยนะคุณผู้ชม ไปครับ โอ้เงียบกริบเลยครับผม ยังไงเอ่ย โอ้โหไม่โดนเลยคุณผู้ชม ไปครับ โอ้โหจมเลยครับคุณผู้ชม โอเคผมแจกันมาที่28บาทครับผม ไปครับผมมา โอ้โหขวานเกือบไปแล้วนะฮะ โอเคผมองุ่นมาที่4บาทครับผม ตามด้วยองุ่นเช่นเคยผมที่8บาทครับ
โลนะฮะที่4บาทครับผม จบไปเท่าทุนเบ็ดนะฮะโอ้โหไม่มีประโยชน์เลยนะคุณผู้ชม โอเคผมองุ่นมาครับผมที่4บาทครับ โลครับผมมาที่4บาทครับผม องุ่นครับผมมาที่4บาทครับ แจกันนะฮะมาที่16บาทครับ ต่อด้วยขวานนะครับผมมาที่32บาทครับผม จบไป2คอมโบ48บาทนะครับ ไปครับ โอเคผมโลมาที่8บาทครับ องุ่นนะครับผมมาที่4บาทครับผม โลเกือบ5ช่องนะคุณผู้ชมโอเคจบไปที่12บาทครับผมไปต่อครับ มา องุ่นครับผมมาที่8บาทครับ จบไปที่1คอมโบนะผมไปครับ
ไปครับผมมา โอเคผมโลแจกันนะผมมาที่28บาทครับผม โอเคนะฮะจบไปที่28บาทนะไปครับ โลผมมาที่8บาทครับ จบทีละคอมโบนะคุณผู้ชม ไปครับผม แจกันนะผมมาที่8บาทครับผม ขวาน5ช่องนะครับผมมาที่96บาทครับ โอ้โหมา104บาทนะคุณผู้ชมถอนทุนมาได้หน่อยนึงนะผมไปครับผม ไปครับ โอเคครับผมมาที่4บาทครับผมองุ่น โอ้โหแจกันลายนี้ก็ไม่เข้านะฮะ โอเคมาแจกันองุ่นในวันที่12บาทครับ ตามด้วยองุ่นนะครับผมมาที่4บาทครับผม ต่อองุ่นอีกนะครับผมที่8บาทครับ ไม่ลงนะคุณผู้ชมยังไม่เข้า free spin นะครับผมไปครับผม ยังไงเอ่ย โอ้โหยังไม่มาครับ โอเคผมองุ่นมาที่4 บาทครับผม แจกันโลฮะมาที่12 บาทครับ ตามด้วยขวานโลครับผมมาที่12 บาทครับ ตามด้วยโลนะฮะมาที่60 บาทครับผม โอ้โหขออีกคอมโบเดียวนะผมผู้ชมโอเค84 บาทครับผม ขยับเบ็ดขึ้นเลยครับไปครับผม โอเคผมโลมา
ที่10 บาทครับ ตามด้วยองุ่นนะครับผมมาที่10 บาทครับผม ต่อด้วยโล่ครับผมอีก10 บาทครับ องุ่นลงคนละลายนะ free spin ก็ยังไม่ได้เห็นกันนะผมโอเคได้มาที่30ครับผมไป โอเคองุ่นแจกกันนะผมมาที่10 บาทครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่มานะคุณผู้ชมไปครับ โอเคมาโล่5ช่องมาที่75 บาทครับ โอ้โหมาอีกแล้วครับหยุดแล้วนะฮะ75 บาทนะคุณผู้ชมไปครับผม มาทีละคอมนะครับโอเคองุ่นโล่ครับผมมาที่10 บาทครับ สิงโตนะครับผมไปครับ ไปครับผม ยังไงเอ่ย โอ้โหก็ยังไม่เข้านะฮะ รู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้มันก็จะยากๆหน่อยนะครับผม โอเคมาที่5 บาทครับโร่ โอ้โหไปครับจมแน่นอนครับผมแบบนี้ โอเคผมแจกกันนะครับมาที่35 บาทผมโล่5ช่องมา ลงมาโล่มาโอ้โหไม่ได้ถึง5นะครับผมท่านผู้ชมได้มา10 บาทเองนะครับผมโอ้โหแจกันมาขัดขวางนะฮะต่อด้วยทหารนะผมมาที่15 บาทผมมา free spin มาขอเถอะ โอ้โหก็ยังไม่ได้อีกนะครับผมท่านผู้ชมโอเคมาที่60 บาทผมไปครับ โอเคองุ่นมาครับผมที่10 บาทครับ โล่ครับผมมาที่10 บาทครับผม แจกกันลงก็แล้วนะผมท่านผู้ชมโอเค20 บาทครับผมไปยังไง โอ้โหเงียบกริบเลยครับ ไปต่อครับผมมา โอ้ยังไม่โดนอีกนะครับ โอเคครับผมโร่นะครับมาที่95 บาทครับผม ตามด้วยแจกันนะครับผมมาที่15 บาทครับ องุ่นก็ไม่ลงเลยนะครับ free spin ก็ยังไม่ได้ครับ110 บาทครับผม ไปครับมาจะมีได้10โบนัสได้ free spin หรือเปล่านะครับผมแจกันครับผมที่5 บาทครับผม ตามด้วยองุ่นนะครับผมที่5 บาทครับ ตามด้วย องุ่นครับผมที่60 บาทครับ มงกุฎมาโอ้โหขวานมาครับผมที่10 บาทครับผมมงกุฎว่าไงขอมงกุฎมาลงหน่อยโอ้โหยังไม่ลงนะผมท่านผู้ชม โอเคนะที่80 บาทกับ4 free spin นะโอ้โหก็จะตามหา free spin เจอนะครับผมโอเคไปผมไม่รีรอไม่รอช้านะผมมาขออย่าเกลือก็พอ
โอเคครับผมมาจากกัน5 บาทผม ต่อด้วยองุ่นอีก5 บาทครับ จบไปแล้วนะผมไปครับ โอเคผมโร่5ช่องผมมาที่75 บาทครับผม ต่อด้วยโล่อีกนะครับผมอีก5 บาทครับ จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคอีกหนึ่งรอบสุดท้ายท้ายสุดครับผมไปแถมมา โอ้โหก็ไม่แถมนะคุณผู้ชมได้มาทั้งหมด170 บาทนะครับผมโอเคผมไปครับมา ก็จะได้มาคืนนะผมไปครับผม โอเคผมสิงโตองุ่นมาที่15 บาทครับผม ไปครับ แจกกันที่5 บาทครับ ขวานครับผมที่10 บาทครับ โอเคจบไป15 บาทเข้าทุนเบ็ดนะครับผมท่านผู้ชมไปครับผม มาแจกกันองุ่น15 บาทครับ มาโลครับผมที่10 บาทครับ แจกกันมา โอ้โหแจกกันก็ไม่ลงขวานก็ไม่ลงนะคุณผู้ชมโอเคผมขออนุญาตขึ้นเบ็ดเลยครับผมไปครับมา แจกกันมาที่10 บาทครับ ไม่ลงครับผมไปครับ โอเคแจกกันองุ่นมาที่30ครับมาที่20ครับขออภัยครับ โอเคโรนะฮะโอ้โหล้างเลยครับผมที่110 บาทครับผม มีคอมไหมอุ้ยเกือบได้อีกหนึ่งคอมโบนะฮะโอเคมาที่130 บาทลงไปครับ สิงโตครับผมท่านผู้ชมมาที่20 บาทครับ จบไปแล้วนะผมไปครับ โอเคโล่องุ่นผมมาที่30ครับ แจกันไม่มาเลยนะผมท่านผู้ชม โอเคผมไปครับ โอ้โหมาโล่5ช่องที่300 บาทครับผมอุ้ย
อุ้ยแบบนี้ครับผมโอ้โหอยากพอเลยครับผมมา big win ครับผมมา600แล้วนะฮะมา600แล้วนะผมท่านผู้ชมกำไรมาแล้วนะผมท่านผู้ชม โอเคผมเอาไงดีฮะโอ้โห ขอทอน bet ก่อนเลยแล้วกันนะผมไปครับมา โอเคครับผมมาองุ่นที่1บาท50 ตังค์ครับ โล่ไม่ลงนะผมไปครับ อุ้ยโบนัสครับผมเกือบไปแล้วฮะ โอเคครับผมยังไงเอ่ย มาผมโล่ครับมาที่4บาท50ครับ โอ้โหเห็นกำไรนี่ต้องถอน bet ก่อนเลยนะผมท่านผู้ชม โอเคมาที่1บาท50 ตังค์ครับ จบไปแล้วนะผมท่านผู้ชมโอเค โอ้โหมันกำไรมาขนาดนี้แล้วนะทุน200 บาทเองนะผมท่านผู้ชม โอเคมาที่1บาท50 สตางค์ครับผมองุ่น เป็นยังไงกันบ้างครับผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมโอ้โหโรม่านะครับผมทุน200 บาทนะกำไรมา400เลยนะคุณผู้ชมอยากปั้นต่ออยู่นะแต่มันเสี่ยงนะคุณผู้ชมโอเคผม ได้ดีกว่าเสียนะค่อยมาปั้นวันหลังแล้วกันนะคุณผู้ชมวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะผมโอเคผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีครับ โอเคผมท่านผู้ชมไม่ไหวนะต้อง bet 30เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมโอ้โห ตั้งเป้าไว้เยอะนะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยผมไปยังไงเอ่ย โอเคมา โอ้โหโบนัสครับผมท่านผู้ชมเรียบร้อยครับผมมาโบนัส bet 30เอาดิครับ เอาโหมาทุน200ครับจะทำเงินกำไรได้ถึง 1,000 หรือเปล่านะท่านผู้ชมโอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะให้ ช่องนายพลสล็อตด้วยนะครับโอเคผมไล่จากซ้ายขวาไล่จากซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาซ้ายไปขวา1 2 3 1 2 3กดที่เบอร์ปึ้มไม่โอเคได้ดาบมาผมฟันเปี้ยงไปโอ้เข้าด้วยผมท่านผู้ชมโอเค big win มาที่300ครับผม มาแล้วฮะมาแล้วฮะเปิดแรกมาก็ได้สวยครับแล้วเฮือกหมานงานดีอะไรสักอย่างนึงนะท่านผู้ชมโอเค โอเคเลือกหมานยามดีหรือเปล่านะท่านผู้ชมภาษาอีสานนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคผม1 3 1 3ฟันที่เบอร์เปี้ยงมาโอเคได้อีกแล้วครับปาดโอ้หลบได้นะฮะหลบได้นะผมไปครับผมโอ้โหมาโลสังงั้นนะท่านผู้ชมโอเคยังเหลือให้แก้มืออยู่อีก2รอบนะฮะเหลือให้แก้มืออีก2รอบผมมาโอ้โหโลอีกแล้วครับผมไปครับ ไม่เป็นไรครับผมมากำไรมาแล้วผมยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยมาครับผมปึ๊บมาโอ้ยังได้อยู่ครับเปี้ยงหลบอีกแล้วผมท่านผู้ชมโอ้โหหลบเก่งเหลือเกินฮะมาโอ้โหโดนโรนะครับผมท่านผู้ชมโอเคผมไม่เป็นไรผม540บาทก็ถือว่ากำไรแล้วนะท่านผู้ชมโอ้โหวันถอนแล้วนะครับผมเร่งไว้แล้วนะท่านผู้ชมโอเคได้มาที่570บาทครับผมโอ้โห 1,000 เลยนะท่านผู้ชม ยังไงเอ่ย จะมีแถมไหมมา ขอแถมหน่อยโอเคครับผมขวานนะมาที่20ครับผม ยังไม่มีมาต่อนะผมไปครับ โอเคผมโล่ครับมาที่40บาทครับ อุ้ยองุ่นอยู่สูงเกินไปนะท่านผู้ชม โอเคผมไปครับ ยังไงครับ โอ้โหทุน200บาทนี่ปั้นมาได้1,000เลยนะท่านผู้ชม โอเคผมโล่ครับมาที่30ครับ มีคอมโบต่อไหมอุ้ยไม่มีนะผม มายังไงยังไง30บาทสุดท้ายเราไปครับ โอเคอะเรามาที่10บาทครับ ไม่พอนะไม่พอเล่นเบ็ดนะครับท่านผู้ชมโอเคผมใครที่ชอบคลิปวิดีโอนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ทุน200บาทกำไรมาที่800เลยนะท่านผู้ชมโอเคผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ